สวัสดีครับ ต้าเหนิงสอนเทรดครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา ดูจุดเข้าทองนะครับ จุด impulse entry นะครับ หรือว่าจังหวะที่ซื้อแล้วไปเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่าเป้าเขาสั้นเกินนะครับ เราไปดูกันนะครับ จังหวะแรกก็คือจังหวะนี้นะครับ time frame สามสิบ นาทีนะครับ เห็นอะไรไหมครับ อันนี้ time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวผมขอเปิดปากกานิดนึงครับ time frame หนึ่งชั่วโมงเขาจ่อ หรือว่าถ้าดูดีเขาอาจจะเบรกไปแล้วนะครับ แนวต้านทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ time frame สามสิบ นาที มี doji เห็นไหมครับ doji สีแดงนะครับ จังหวะนี้ เราต้องรอแท่ง สิบห้า นาทีจบเหนือไส้ของ doji สีแดงนะครับ ทางด้านซ้ายมือนะครับ ทีนี้เราก็เข้าไปดูใน time frame สิบห้า นาทีนะครับฟึบ นี่นะครับ doji สีแดงอยู่แท่งนี้นะครับ แท่งนี้ สิบห้า นาทีเขาเบรกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าไม่ได้เข้านะครับ เพราะว่า แนวต้านระดับ สามสิบ นาทีเขาอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเราเข้าไป เป้าจะแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จุดนะครับ ไม่คุ้มเสี่ยงนะครับ แล้วพอจังหวะนี้เขาก็ขึ้นไปเลยนะครับ นี่คือจังหวะเข้าครั้งที่หนึ่งที่ไม่ได้เข้านะครับ จุด impulse หรือว่าจุดที่ซื้อแล้วไปเลยนะครับ stop loss ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ด้วยความที่เป้าสั้นและ stop loss ค่อนข้างไกลนะครับ ผมก็เลยไม่เข้านะครับ ทีนี้เราไปดูจุดเข้าอีกจุดหนึ่งที่ผมเพิ่งเห็นนะครับ แล้วก็ ยังไม่ได้ฝึกนะครับ เราไปดูแท่งนี้กันนะครับ จังหวะแท่งหนึ่งชั่วโมง แท่งนี้ เห็นไหมครับ เขายังไม่เบรก ไส้ทางด้านซ้ายมือนะครับ สองไส้นะครับ แต่แท่งหนึ่งชั่วโมงถัดมาครับ body เขานะครับ เห็นไหมครับ body เขาอยู่ตรงนี้นะครับ เขาเบรก ไส้สองไส้นี้ไปแล้วครับ ระดับหนึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราไปดู time frame สามสิบ นาทีนะครับ สามสิบ นาที เห็นอะไรไหมครับ แท่งนี้ครับ ไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ หรือว่ามีนิดเดียวนะครับ doji สีแดงแท่งนี้นะครับ เป็นแท่ง key เลยนะครับ แท่งนี้นะครับ จังหวะนี้ แล้วให้เราเข้าไปดู time frame สิบห้า นาทีนะครับ time frame สิบห้า นาที เห็นอะไรไหมครับ time frame สิบห้า นาทีสร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แนวรับนะครับ เห็นไหมครับ แนวรับตรงนี้นะครับปึ๊บ บวกกับแท่งเทียนไม่มีไส้ทางด้านบนนะครับ สร้างแนวรับแท่งเทียนไม่มีไส้ ถ้าเบรก ได้ ขึ้นต่อนะครับ stop loss ที่ ปลายไส้นะครับ ดู สามสิบ นาทีนะครับ ก็คือเราเข้าตรงนี้ stop loss ที่ ปลายไส้นะครับ ก็เป็นจุด Impulse นะครับ วันนี้ไม่ได้เข้านะครับ จุดแรกที่ไม่เข้าเพราะเป้าสั้นนะครับ ส่วน อันนี้ผมไม่ได้ฝึกมานะครับ แล้วก็ประสบการณ์ไม่ถึงนะครับ ก็เลยไม่ได้เข้านะครับ แต่คราวหน้าต้องไม่พลาดแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเข้า จังหวะที่ซื้อแล้วไปเลยนะครับ ดูนะครับ ขึ้นไปเลยนะครับ ครึ่งชั่วโมงขึ้นไปหกร้อยจุด โอเคนะครับ ก็ถ้า มีจุดเข้าหรืออะไรที่ ผมคิดว่าดีเดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังเพิ่มนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ คืนนี้มีข่าวนะครับ เทรดระมัดระวังนะครับ ขอให้พี่ๆโชคดีนะครับ ทุกคนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ ขอบคุณครับผม